ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็เมื่อกี้ได้มีการประชุมกันไปนะคะเรื่องของเหตุการณ์นะคะ พังถล่มของอาคารสตง.นะคะที่เกิดแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะคะก็เราได้รับความร่วมมือนะคะอย่างเต็มที่นะคะจาก มีทั้งกรมโยธาธิการและผังเมืองนะคะมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะแล้วก็มีมหาวิทยาลัยเกษตรนะคะแล้วก็สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้านะคะก็มาช่วยกันแล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมานะคะก็เป็นมาโดยเอกภาพนะคะก็คือทุกสถาบันนั้นมีข้อมูลที่สอดคล้องกันนะคะการที่เราหาข้อมูลเพิ่มเนี่ยเพิ่มมาจากการ ใช้เทคโนโลยีในการจำลองตึกนะคะแล้วก็ดูเปรียบเทียบกับแรงสั่นสะเทือนแรงแผ่นดินไหวนะคะว่า อะไรเป็นสาเหตุของการทำให้ตึกตึกนี้มีการถล่มเกิดขึ้นนะคะ ก็ในเรื่องแรกค่ะจากการรายงานของทั้ง4สถาบันนะคะก็เห็นได้ชัดค่ะว่าพบว่ามีการบกพร่องนะคะในการออกแบบแล้วก็วิธีการก่อสร้างนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเทคนิคในการก่อสร้างโดยเฉพาะของในโครงการนี้นะคะในส่วนของผนังช่องลิฟต์แล้วก็ผนังบันได นะคะอันนี้หรือว่าทางศัพท์ทางเทคนิคเขาก็จะเรียกว่าผนังรับแรงเฉือนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดปัญหานะคะจริงในเรื่องของวัสดุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือว่าคอนกรีตอะไรต่างๆเนี่ยเป็นวัสดุปกติที่ได้มาตรฐานของทั่วไปแต่การนำมาใช้ในโครงการนี้นะคะก็คือที่เกิดปัญหาก็คือจะเป็นในเรื่องของคอนกรีตนะคะที่ไม่ได้มาตรฐานคือเฉพาะของโครงการนี้ไม่ใช่ว่าคอนกรีตทั่วไปมีปัญหานะคะคอนกรีตที่นำมาใช้แล้วก็วิธีการสร้าง ของโครงการนี้ที่มีปัญหา นะคะแล้วก็ตอนนี้นี่ก็จะเป็นสิ่งที่หลายภาคส่วนมีความกังวลกันว่าเอ๊ะแล้ววัสดุแบบนี้ยังไงแล้วตึกอื่นจะเป็นยังไงคือก็เท่าที่ได้รับรายงานมาณตอนนี้นะคะก็คือว่าจริงๆแล้วมีการก่อสร้างหลายๆจุดที่ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายนะคะทั้งการออกแบบแล้วก็การก่อสร้างด้วยนะคะไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ ในการวิจัยออกมาเนี่ยที่ทำจำลองตึกเนี่ยบอกว่าถ้าปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยจะสร้างความแข็งแรงให้ตึกเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นที่ประจักษ์แน่นอนว่าถ้าทำตามกฎหมายก็ ตึกจะรับแรงสั่นสะเทือนได้มากกว่านี้แน่นอนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ออกมาตามหลักเทคโนโลยีล่าสุดที่ทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นนะคะก็ใช้เทคโนโลยีนี้เหมือนกันในการที่เวลาเกิดเหตุการณ์หรือว่าอยากจะทราบ คุณภาพของตึกว่าจะรับเหตุการณ์ต่างๆได้ไหมเนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีเดียวกันนี้นะคะซึ่งเราก็ได้เทคโนโลยีนี้ ในการใช้เรื่องนี้ค่ะแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าโครงการอื่นๆนะคะได้มีการตรวจสอบในด้านวัสดุก่อสร้างอย่างเคร่งครัดนะคะไม่ได้มีปัญหาใดๆนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็อยากให้ประชาชนได้มีความสบายใจเรื่องนี้มากขึ้นค่ะ ต่อจากนี้นะคะเราก็จะใช้ข้อมูลทั้งหมดที่ได้เนี่ยจะทำเป็นรูปเล่มเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอีกประมาณ2อาทิตย์ซึ่งอันนี้ก็จะส่งต่อให้ทาง DSI แล้วก็ทางตำรวจ ดำเนินงานต่อนะคะอันนี้ก็ขอตอบปัญหาพี่น้องประชาชนเบื้องต้นก่อนว่าปัญหาที่จริงแล้วเนี่ยมาจากทั้งการออกแบบนะคะแล้วก็ การก่อสร้างของโครงการนี้ที่มีปัญหาอย่างเห็นได้ชัดค่ะว่าไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายนะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามทางเทคนิคอะไรก็เรามีทางอาจารย์จะเล่าให้ฟังด้วยว่ายังไงนะคะเชิญคำถามสื่อมวลชนของเรื่องนี้ได้เลยค่ะ
เชิญคำถามได้เลยครับ